โอ้ โอ้โอ้ จ้าจมจ้าตาปากับโบกันโอโยจำ
เพลงอะไรเนี่ย
เออวะ
กันจะกาโยจำจะกาคำเกิดจะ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 เกิด ตาจนตาโบตาบันไง
เออ
เออจมไปโยใจจำหมากูจะโบ
ไม่มีไม่มีหมา
มัวแล้วมัวแล้วมัวแล้ว
หาคนยากลับมาเกิดจริงก้ากับบอกก้าจำปม
อืม
ป้าดูน้องโบจองทำไม จะอวดดูนะจะขาน้ำแมวป้าผมเดี๋ยวน้องโบจกมาเดี๋ยวจากที่มาขอทำกันรอด
ไม่มีไม่มี
ป้าดูจ้าขอเอง
แล้วพามาผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
โอเจจะขาดอี
<laughs> ไอ้รอบลงไม่ผ่าน
จนน้องก็โบจองขาดอีจะไปจะขาดอีจะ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 อี
ไม่ผ่านอ่ะ นะโต๊ะ